เงียบและเร็วที่สุดภายใน 10 นาที
โอเค เอาพื้นที่แล้วลูก ฐานนี้ค่อนข้างที่จะอันตรายเพราะว่ามันข้ามน้ำน้ำค่อนข้างลึกเพราะฉะนั้นลูกเสือเนตรนารีทุกคนจะต้องใส่ ชูชีพ ชูชีพดีๆนะเว้ย
ครับ
ไม่เห็นใส่นะ
ใช่เดียวอยู่
เว้นช่วงเดินกันเลยพอเพื่อนถึงเส้นที่3ปั๊บเราก็ขึ้นต่อเลย เราตัวน้อยกันอยู่ได้อยู่
ก้าวยาวๆเด้อ
ห้ามตกนะตกโดนหักคะแนนนะเฮ้ย
ไปต่อขึ้นเลย
เอาคนที่สองขึ้นเลยครับ
เอาตัวน้อยไปเรื่อย
สาวยาวๆลูก
นักเรียนอย่าขย่มอย่าเขย่าเด้อมันพอมันเอียงปุ๊บมันจะไปยากเลยละ
เดี๋ยวไปโรงเรียนปุ๊บน้ำไม่ไหล
น้ำเดียวกันไม่ต้องตกใจ น้ำนู่นน้ำนี่น้ำเดียวกัน
เออใช่ น้ำจากบ่อนี่แหละ
มันไม่ลึกเท่านี้
เดี๋ยว เป็นอะไรเป็น
เว้นช่วงก่อนเว้นช่วงก่อน
เธอทำอะไรครับ
ใจเย็น เว้นช่วงกันก่อน อย่าไปรวมกลุ่มกัน
กับผม
ผมขอโดดน้ำตุ้มตุ้ม
แม่มาแม่มา โอ้โหฝุ่น
กลัว
เหยียบเท้าครูไหมคะ
ก็เสียวไอ้แบบสั่นสั่น
ไอโยก ไปก่อนไปหรือไปหลัง ไปหลังก็ได้ได้หมด
เฮ้ยไปไวเกินเรียนเกินบางทีอะ แล้วไอ้คิวมันสูงมันก็ง่ายดิ
เอ็งจะเล่นไหน
วิธีการม่วง
เด็กแฉะเลย
ไป
ตัวแม่เกิน
พยายามเก็บต้นไม้นะ เด็กพยายาม
จำไว้เราขายสวย
เหยียบตรงกลางเนี่ย
พยายามเหยียบ
ขายสวยขายสวยท่องไว้ โอ้ สวยจริงปะเนี่ย พยายามเหยียบกลางๆไม้ด้วย
คืนมาเลยในแข่งอันนี้เลยหนูคนไหนมาแล้วชูชีพมาไว้เลย
สู้นะมันไม่ได้ยาก
เร็วขายสวยแคทวอล์กหนึ่ง
เขาไม่ตก มันจอยมากมันเหมือนเดินบนเชือก
จอยมาก
ตีลังกาจากนี่ไปนู่นเลย
เนื้อเราดูอีกผ่านเลย
โอ้ปล่อยมือบนเลย
เออ
เคล็ดลับนะ จ้อง
ด้วยความเงียบเชียบ Who are you? คือผมคือ
กระบังยาโมสุด
สู้ๆเองจะถึงแล้ว เหลืออีกแค่4ช่อง
ไม่จะถึงทางกลับ
หันหลังกลับมาไง
ถอยไม่ได้แล้วนะเอง ไม่รู้ ไม่รู้แล้ว
พี่คิดถึง เมจ๋า เม
จะถีบพี่นะ
โอ้ครูครับมีแต่คนเสียมหนู เดี๋ยวเมื่อกี้บอกเขาว่าอย่าเขย่าตัวเองอะเขย่าเอง
โอ้ยครู
แล้วใครจะหวังน้ำฝน คือไปอีกรอบเหรอ
หลายรอบแล้วหลายรอบละ เราไม่ต้องอันนี้ก็ได้นะ